ว้าวค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะประทับใจจริงๆ สวัสดีค่ะพอลีนค่ะมาจากฮ่องกงค่ะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เพราะว่าคุณครูธัญเลยค่ะ คือประทับใจในตัวของคุณครูซึ่ง ไม่รู้มีความรู้สึกลึกๆข้างในของตัวเองคุณครูเป็นคนจริงเป็นของแท้ยิ่งมารู้สอนนวดหน้าอะไรเงี้ยซึ่งยิ่งชอบเพราะเราชอบเกี่ยวกับความสวยความงามชื่นชมในตัวของคุณครูก่อนแล้วก็ชื่นชมในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณครูธัญอยากจะมีอาชีพเสริมแล้วก็อยากจะมาโคลนนิ่งคุณครูธัญไปเลยค่ะ คอร์สนวดหน้ามืออาชีพค่ะแล้วก็คอร์สครัวซา รู้จักคุณครูธัญผ่านทาง Facebook ค่ะ เมื่อ4 ปีที่แล้วแต่ก็ติดตามก็ได้มาเรียนใช่ค่ะ ว้าวค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะประทับใจจริงๆแนะนำจริงๆพอลินไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพอลินไม่ใช่หน้าม้า ไม่เคยรู้จักคุณครูเลยแต่จิตลึกๆของตัวเองที่สัมผัสเนี่ย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คือของจริงและของแท้แล้วพอยิ่งได้มาเจอตัวจริงนี่คือแบบ มัน yes แล้วมันประทับใจมากๆค่ะ คุณครูก็น่ารักมากค่ะดีมากค่ะคุณครูแม่นีขออนุญาตเรียกท่านว่าคุณครูแม่นีค่ะแล้วก็คุณครูเกตแล้วก็ น้องๆทีมงานทุกคนน่ารักมากค่ะรวมถึงสถานที่ ไม่มีที่ติจริงๆค่ะพอลีไม่รู้จะพูดยังไงคือ ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนความสะอาดความเนียบความ perfect แบบ professional yes มีค่ะมีเคยเรียนนวดไทยมาก่อนเคยเรียนนวดหน้ามาก่อนแต่คือเรียนเสร็จปุ๊บพอเราได้ไปเจอคุณครูได้ไปเจอสถานที่ได้ไปเจอทุกอย่างก็เหมือนเรียนเสร็จปุ๊บก็ เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็คือลืมไปเลยค่ะแต่พอมาที่นี่คือพอลินยังไม่ตัดสินใจที่จะสมัครเรียนและจ่ายเงินเลยพอลินขออนุญาตทางโรงเรียนทางแอดมินว่าขอมาดูสถานที่ก่อนได้ไหมเพราะพอลินเสียเงินกับการเรียน มาเยอะมากพอลินเป็นคนถ้าไม่ใช่แบบของแท้ของจริงอะ คือถ้าหัวใจ ไม่รู้อะพอลินอธิบายไม่ถูกแต่คุณครูธัญกับที่เนี่ยพอลินบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆ อยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ แล้วก็ ให้สวยอย่างมีคุณค่า สวยสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพอย่างสโลแกนของคุณครูธัญญา พลินขอบคุณมาก พลินดีใจนะ มันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติพลินดีใจที่พลินได้มาเจอคุณครูแม่นีเจอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องๆทุกคนเจอพี่เอ็มเจอทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมากอะแม้กระทั่งข้าวอะยังเลือกร้านที่ดีที่สุดทุกอย่างอะ